สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกับสาวนางพาลุยอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกันในป่ายางนาคือเก่าจ้า มื้อนี้มาแต่เช้าแน่จ้าพี่น้องเมื่อวานนี้มารอบบ่ายกะหมานอยู่จ้ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดถ่านเด้อจ้ามื้อนี้เข้ามากะหมานแล้วเด้พี่น้องพ้อเห็ดหมู่ใหญ่แล้วจ้ามาเบิ่งนำกันเลยจ้า เห็ดถ่านคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องอันนี้ คนเหยียบ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ นี่ ดอกพอดีเลยเด้อจ้านี่ โอ้ยเนาะแตกนี่ อันนี้เพิ่นแตกแล้วบ่เอาเด้อจ้า นี่พี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็ดถ่านเพิ่นสิออกเป็นหมู่ ตัดขาก่อนพี่น้อง ตัดขาเอาดินเพิ่นออกพร้อมจ้าดินหลาย คือสิแม่นคนเหยียบแตก อยู่ใต้ใบไม้ เลือกเอาดอกที่มันบ่แตกนี่ตัวนี้แตก
ดอกน้อย
บ่เอาดอกตัวนี้
เลือกได้อยู่ดอกเห็ดมันหลาย
<laughs> อ่ะไปปล่อยก่อนโอ้นี่ดอกหนึ่ง หาเห็ดถ่านนี่ต้องหาแบบใจเย็น หาเร็วบ่ได้เห็ดดอก มันสิอยู่ใต้ใบไม้ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งหมู่เห็ดถ่านพี่น้อง หมู่เห็ดถ่านนะมาเตี้ยตัดขาพร้อมเด้อ หลายพี่น้องหลาย
หนึ่งฝูง
หนึ่งฝูงหนึ่งฝูง หมู่ใหญ่เลย
อันนี้บ่ได้ตัดดอกเคลียร์ขาขาด
<laughs> ดอกงามดอกกำลังพอดีเลยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่มีแนวเฮ็ดก็มาเด้อ
เอาบ่ขา
เอา เห็ดดอกกำลังงามจ้าพี่น้องมาเด้อ มาเก็บเห็ดถ่านนำกัน
ไผว่างไผว่าง
ไผว่างก็มา
เชิญได้ที่ป่ายางเด้อผู้ใดว่าง
<laughs>
บ่ได้เสียบัตรเข้าดอก
ดอกงามแม่พี่น้องมื้อนี้ดอกพอดีเลย โอ้ยงาม ถึงเพิ่นสีดำเพิ่นก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง ปาดพุ่น
ฮอดไสล่ะ
นั่นละ
ฮอดนี่ล่ะวะ
นี่ไปอีกบ่ทางพุ่นเปิดเบิ่ง
มันทันได้เคลียร์ทันได้เคลียร์ พอดีเลยเนาะนี่เนาะ
แม่น
ขาใหญ่ๆ
กำลังพอดีกินนี่ซ้ำนี่กินแสบอ่อนๆ
งาม
พูดนะพี่น้อง หมูเดียวเด้อพี่น้อง โอ้เต็มกำเลย ตัดขาก่อน น้ำข้นเพิ่นก็บ่กินเพิ่นว่ามันดำ ของดำนี่ล่ะมันแซ่บ
ลางอันก็บ่แซ่บดอก
<laughs> พี่น้องหลายเด้อจ้ามื้อนี้ หมู่หลายคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ม่วน เห็ดถ่านเกิดเทิงโพนนะพี่น้อง อึบ อุ้ย อึบ แม่ออกมาบ่หมด ออกมาเคิงดอก ผุ่นอยู่ในผุ่น อุ้ยหมดหมด อ่อนอยู่ดอกแต่ว่ามันเอาออกมาบ่ได้หมดมันอยู่ในหูผุ่น นั่นเห็ดมันอยู่ในหูพี่น้องออกมาเคิงเดียว เบิ่ง นี่ เอาบ่ว่าสมบูรณ์แบบปานใด เอาไว้เป็นเชื้อเนาะ พี่น้องหลายแห้งจ้ามื้อนี้เต็มป่าเลย เสียงแซวแซว หายากอยู่ดอกเห็ดมื้อนี้ ว่านมื้อก่อนเพิ่นพากันได้หลายมื้อนี้เห็ดเริ่มหมดแล้วเริ่มหายากแล้วฮิ้วเห็ดนาแล เห็ดนาแลเพิ่นเหลือไว้ให้ ตั้งว่าดอกหนึ่ง ปาดน่ะ อย่างงามเลย จ้า บ่าวเตี้ยเอิ้นอยู่พี่น้องสงสัยเพิ่นสิพ้อเห็ด ว่าคนเหยียบ ต้องหาดีๆเด้อจ้าพี่น้องจังสิเห็นนี่ เห็ดเพิ่นอยู่ใต้ดิน อุ้ย เสียดายเด้พี่น้องแตกอ่ะ ดอกยางงามเลย งัดขึ้นแตกจ้อยนี่ มันค่าเกี้ยใหม่หัดเพิ่น ไม่ได้แตก เสียดาย เก็บเอาคือเก่า สามดอกจ้า เท่าไหร่ดอกหนึ่งช่าง เสียงรถอย่างรถไถบ่
รถคีบรถคีบ
โอ้ขีบไม้ โอ้ย ดอกขาดออกเลย หมานคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง
มันอยู่ข้างๆให้ข้างรถ
ทาน
อ้าวได้หลายแล้วตัวนี้
ใส่จะเฮ็ดเจ้า นั่นพี่น้องได้คือกัน
มีแต่ดอกน้อย
แม่นนี่ดอกก็น่างามเนาะ
อืม
เบิ่งเฮ็ดนา
เมื่อวานได้หลายบ่
บ้านก็ได้ซ้ำๆนี่ล่ะขอมาตอนบ่ายเพราะว่ายามเช้าไปประชุม
บ่เอาหลายเอาพอประมาณนี้เลย
เช้าก็ไปประชุมอสมเนาะหมู่บ้านเขามาตอนเบิ่งเขา
โอ้หมู่ข้อยก็มาช่วงบ่ายแล้วก็หมู่อีแตน
เหลือเฮ็ดหนาเด้แต่ว่าหมู่บ้านก็ไปป่าพุ่น
ป่าใส่ข้างในนะ
มาพี่น้องบกย่างใหญ่เลยพุ่นหอดยาวหอดพุ่นเลย ตัวนี้เคลียร์บ่เคลียร์ออกแล้วบ่นี่
เขี่ยออกปิ่นพลาน
เหยียบน้ำพร้อมแตกนี่ ท้ายดอกเห็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเขาเห็น ความงามนี่กำลังพอดีพอดีเลยนี่ เห็นบ่นี่ กำลังพอดี
มันบานแห้งกับบ่เอา เอาแตลอกอ่อนๆ ว่างไว้หันละเดี๋ยวเบิ่งดูนี่ก่อน
<laughs> จ้า เอาไว้หันละ พี่น้องเพิ่นเก็บเห็ด
ทางไหนทางในบ่ อ๋อ อยู่ฝั่งนั่นเถอะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ มีพี่น้องเพิ่นมาเก็บเพิ่นคือสิบ่เอาเห็ดถ่านเพิ่นบอกไปเอา
มาเด้อมานั่นมาเรื่อยๆหลาย
เพิ่นบอกไปเอาเห็ดถ่านว่าหั่นน่ะ ปลาพูนเพิ่นว่า
นี่บักใหญ่เลยนี่หมู่นี่
นั่นตีลังกาไปแล้ว
นี่สาวนางเคลียร์ไป หมองเขาเคยได้สุปีล่ะพี่น้องหมองนี่มาย่ำใดนี่ ได้ตลอดโฮมนี่
ดอกนี้ไม่งาม
ถ้าเพิ่นอยู่ใต้หญ้าเพิ่นก็สีขาวๆเนาะ แต่ถ้าเฮาจับแล้วก็ดำ
นะอันนึงหลายทอง
จ้ะ หลายอยู่ ถ้าพ่อเพิ่นก็พ่อเป็นหมู่จังซี่ล่ะเห็ดถ่านมันออกเป็นหมู่
เขาเจ้าว่าเขามาทางนี้บ่
เพิ่นมาบ่ฮอดคิดว่ามันอยู่ใน อู้นเป็นไงเลย
มาเบิ่งตัวใหญ่เอาบ่ได้ดอก ใหญ่พุ่นมันสิอ่อน
นี่แหม่อ่อนอยู่ดีว่าเตี้ยมันแห่งบานซื่อๆนะ
เอาก็ซั่น
เก็บเอาโลดเนาะเสียดาย
เอาไป
เอาไปต้มป่นได้อยู่ดอกรุ่นนี้
ได้อยู่
นี่
ฝุ่นดำๆ
โอ้ยดำกระแสบนี่สาวนางเหยียบอันนี้ เคลียร์ให้เพิ่นละเหยียบ
อยู่ใต้อัน
ใต้หญ้า
หญ้าเลยอ่อน
แตกหมดเลย
แตกเองติหื้อเหยียบ
แตกเอง แบบว่าเฮาเอาดึงเอาอันนี้แม่นี่แม่
กรอบเนาะ
หญ้าแม่
อ่อนอยู่อ่อนอยู่
อ่อนเฮ็ดอ่อนๆอยู่นี่เสียดายเก็บเอา
หมกได้บ่ฮึ เอาไปหมกไหม
บ่เคยกิน
เนาะมันก็ลองเบิ่งตัวมันมีแนวนี้เขาก็เฮ็ดหาเอา
พุ่นน่ะ
แม่จะหมายถึงโอ้
โอ้ตาย
นั่นใกล้สิเต็มตาแล้ว
ใส่แล้วพุ่นน่ะ
อ๋อ
ดำล้วนๆ เห็ดแดงไงจ้ะพี่น้อง โอ้ดอกไงจ้ะมึง มาพอเห็ดหนาแดแล้วพี่น้อง นี่ มีจักดอก ในหาหมู่เพิ่น นี่จ้ะพี่น้องเห็ดหนาแดสองดอกจ้า ให้บ้าเจ็บเก็บ ตัดขาก่อน
มันอยู่ในป่านั่น
กำลังมาพ้อ
เชียงในป่าหญ้าใหญ่
ได้บ่ยาย กำลังมาบ่ มาโดนแล้ว
ดอกตรงดอกงาม
งามเนาะ
เงินพ่อเราบอกสองคนตัวนี้
เออเกือบเต็มตาแล้วล่ะยายหาเรื่อยๆ
โง่ขึ้นแล้วล่ะ
<laughs> ได้แล้วเคลียร์เห็ด จ้าพี่น้องผลงานของสาวนางมือนี้จ้า ได้เห็ดร่วมเด้อจ้า เห็ดถ่านพี่น้องเห็ดนาแล เห็ดแดง จ้า แต่ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดถ่านแหละจ้าพี่น้อง แต่ว่าเห็ดถ่านดอกพอดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ดอกงามแห้ง จ้าดอกพอดีกินเลยจ้าซ้ำนี่พี่น้อง ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะจ้า เต็มตาพุละพี่น้องนี่ ตาใหญ่น้ำเด้อจ้ามื้อนี้ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สาวนางกสิลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนละจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า